ใช้มาสักพักได้ฤกษ์ได้ยามมารีวิวแล้วจ้า ตัวนี้ก็คือเครื่องซักผ้ามินิของ KASHIWA นั่นเองทุกคน คือมันใช้ดีมากจนอยากมาบอกต่อมาแนะนำเลยเขามีความปั่นค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะคะ
ตัวนี้
ไม่ได้เบามากแล้วก็ไม่ได้แรงมาก แล้วก็มีที่ปล่อยน้ำทิ้งแบบนี้ คือของผิงอะมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าสองถังเนาะ ก็คือถังปั่นแล้วก็ถังมาตั้งเวลาซักผ้าได้
สามอบ
ตั้งเวลาอบได้เลย ตัวนี้คือจะบอกว่ามันเลิศมากทุกคน ซักผ้าเล็กผ้าใหญ่ก็คือได้เหมือนกันนะคะ นี่อันนี้สองถังแบบนี้เลยนะ ให้เห็นแบบนี้เลยดูว่าถังปั่นหมาดของเขาเนี่ยมันแห้งขนาดไหนทุกคนดูดิ
ให้
ไม่มีหยดน้ำออกมาเลย คือเทียบกับเครื่องใหญ่ได้แบบโอเคเลยนะคะสำหรับตัวปั่นหมาดตัวนี้ บอกเลยว่ามันเลิศมากจะให้ทุกคนลองฟังเสียงตอนอบให้ดูนะคะ
แล้วจะ
ว่าเสียงเขาเบานะ ไม่ได้ดังเลยทุกคนไม่รบกวนข้างห้องแน่นอน ถังปั่นของเขามีตัวแสงสีฟ้าด้วยทุกคนซักหนึ่งรอบผิงซักผ้าได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ชิ้นประมาณนี้ก็คือไม่ได้ชิ้นใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็คือตากหน้าห้องได้แบบนี้เลย อันนี้คือซักสองรอบนะทุกคนนี่เลย